สวัสดีครับ วันนี้ พันภูผาหนูนาฟาร์มกองทูล ได้พาพี่น้องมาดูในเรื่องของการเลี้ยงหนู นะครับ เพื่อจะได้เห็นกันว่าการประกบคู่หนู นะครับ เป็นอย่างไร นี่เป็นบริเวณภายในบ่อ นะครับ จะให้เห็นถึงตัวผู้ซึ่งเป็นพ่อพันธุ์ นะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวเมีย นะครับ เราประกบคู่ตัวผู้หนึ่งตัวเมียสอง นะครับ นี่ก็เช่นกัน นี่คือตัวผู้ครับ ใหญ่มากครับ นี่คือตัวเมีย นะครับ นี่เราคัดพ่อแม่พันธุ์ขนาดใหญ่ นะครับเพื่อให้เป็น สายพันธุ์มาตรฐานนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรา จะจับให้ดู ลักษณะของพ่อแม่พันธุ์ที่เราเลี้ยง นะครับหนูพุก ครับที่เป็น ตัวผู้ ครับ ผู้นี่เป็นขนาดของหนู ที่เรามาทำพ่อพันธุ์ ครับ โคนหางใหญ่ครับ สะโพกใหญ่ ตัวยาว ลักษณะยาวนะครับนี่เป็นลักษณะเอกลักษณ์ ของ พ่อแม่พันธุ์ฟาร์มหนูของเรา ให้ดูตัวเมีย นี่เป็นตัวเมีย นะครับ ตัวเมียตัวนี้ที่มีขนาดใหญ่เนี่ยก็คือ กำลังตั้งท้อง นะครับสำหรับตัวเมียตัวนี้ เริ่มตั้งท้องละ เราจะฝึกความเชื่องนะครับเพื่อง่ายต่อการเลี้ยงแล้วก็ ดูแลการให้อาหารนะครับเพื่อความปลอดภัยของผู้เลี้ยงด้วย นะครับ เช็คท้อง กำลัง ตั้งท้องนะครับตัวเมียตัวนี้เมื่อท้องเนี่ยเขาก็จะดูตัวใหญ่ขึ้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะพาทุกท่าน มารับชมนะครับสิ่งแวดล้อมและวิธีการเลี้ยง นะครับของฟาร์มเรา ประมาณนี้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะได้มา ติดตามผลของการเลี้ยงต่างๆซึ่งพ่อแม่พันธุ์ทั้งหมดนี้นะครับเราก็ จะขยาย และกระจายพันธุ์ออกไป นะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามหรือขอคำแนะนำหรือแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ นะครับคลิปนี้ฝากไว้ประมาณนี้นะครับขอบพระคุณ สำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ